สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแชร์วิธีการติดตั้งผ้ายางปูบ่อแบบง่ายๆสำหรับมือใหม่ หลายคนที่กำลังคิดจะทำบ่อเก็บน้ำเล็กๆ หรือว่าบ่อเลี้ยงปลา อาจจะกังวลว่าถ้าซื้อผ้ายางมาแล้วจะติดตั้งยังไงไม่ให้รั่ว ไม่เสียเงินซ่อมบ่อยๆ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ก่อนเริ่มติดตั้งนะคะ สิ่งแรกที่ควรพิจารณามีอยู่สองเรื่องด้วยกันค่ะหนึ่งคือจำนวนผ้ายางที่ต้องใช้ และสองคือความหนาของผ้ายางที่เหมาะสมกับงาน เพราะว่าถ้าเลือกผิดอาจเสียทั้งงบประมาณและก็เวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ค่ะ และเมื่อได้ผ้ายางแล้วก็มาลงมือทำกันเลย โดยมีอยู่ห้าขั้นตอนง่ายๆดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือการเตรียมพื้นที่บ่อค่ะ ให้ขุดบ่อตามขนาดที่ต้องการ แล้วเกลี่ยดินให้เรียบ และที่สำคัญนะคะ ก็ต้องเก็บก้อนหิน เศษไม้หรือของมีคมออกไปให้หมด เพื่อไม่ให้ไปขูดกับผ้ายางปูบ่อจนฉีกขาดในภายหลังค่ะ ขั้นตอนที่สอง วางผ้ายางลงบ่อ เริ่มจากขอบบ่อด้านหนึ่ง แล้วคลี่ผ้ายางออกไปอีกด้านหนึ่ง ใช้คนช่วยอย่างน้อย สองถึงสาม คนค่ะที่สำคัญอย่าดึงจนตึงเกินไป ควรเผื่อรอยย่นเอาไว้เล็กน้อย เพื่อให้ผ้ายางยืดหยุ่นตามแรงดันน้ำได้ แล้วก็ควรปล่อยชายผ้ายางไว้บริเวณขอบบ่อประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ เซนติเมตร จากนั้นก็ใช้หมุดยึดหรือก้อนหินช่วยกดทับไว้เพื่อกันลมพัดค่ะ ขั้นตอนที่สาม การเติมน้ำเพื่อทดสอบค่อยๆเติมน้ำให้สูงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร แล้วสังเกตว่าผ้ายางเข้ารูปแล้วหรือไม่ มีรอยรั่วซึมหรือเปล่า ถ้ามีจุดผิดปกติให้รีบปรับแก้ทันที โดยเฉพาะบ่อใหญ่ที่ต้องต่อผ้ายางหลายผืน ขั้นตอนที่สี่ ยึดผ้ายางบริเวณขอบบ่อ เมื่อตรวจสอบแล้วไม่มีปัญหา ให้เก็บงานขอบบ่อให้เรียบร้อย อาจใช้อิฐทับหรือปักหมุดเพิ่มก่อนกลบดิน เพื่อไม่ให้ผ้ายางปลิว และเป็นการติดตั้งอย่างถาวร ทั้งนี้การใช้ดินกลบทับผ้ายางจะช่วยป้องกันไม่ให้ผ้ายางโดนแสงแดดโดยตรง ซึ่งช่วยยืดอายุการใช้งานได้มากขึ้นด้วยค่ะ ขั้นตอนที่ห้า เติมน้ำให้เต็มบ่อสุดท้ายคือเติมน้ำจนเต็มบ่อ แล้วปล่อยทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วตรวจสอบอีกครั้งว่ามีน้ำลดผิดปกติหรือเปล่า ถ้าเจอรอยรั่ว สามารถใช้ผ้ายางปิดทับ แล้วเชื่อมด้วยน้ำยาประสานพลาสติกได้เลยค่ะสำหรับปัญหาที่หลายคนเจอบ่อยๆ เช่น ผ้ายางลอยตัวหลังเติมน้ำ มักเกิดจากการมีอากาศค้างอยู่ วิธีแก้นะคะก็คือยกผ้ายางขึ้นเพื่อระบายอากาศออก หรือถ้ามีรอยขาดระหว่างใช้งาน ก็ใช้เศษผ้ายางปิดทับด้วยน้ำยาประสานพลาสติก จะทำให้การทำงานนั้นง่ายขึ้นค่ะ เห็นไหมคะ การติดตั้งผ้ายางปูบ่อเนี่ยไม่ยากเลย แค่ทำตามขั้นตอนนี้บ่อของคุณก็จะทนทาน ใช้งานได้นานและไม่ต้องเสียเงินซ่อมบ่อยๆ ถ้าใครกำลังมองหาผ้ายางปูบ่อคุณภาพดี เลือกความหนาได้ตามความต้องการใช้งาน ลองดูรายละเอียดเพิ่มเติมของผ้ายางปูบ่อตราซาฟารี ได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยค่ะ